2 3ผมจะ VZ ไป 60 วิ
หมดนี้มันเพิ่มเลือดให้เหรอ
ไปตรงปราสาทตรงนี้นะครับ1คัน2 คัน
เหี้ยเลือดยังเยอะ
3คันนะครับแต่งตำแหน่งนี้คือซุปคอนนะ เจ็ด
อืม
เจ็ด 7D100ถ้ามีคันอื่นไหม เกซูทีก็ได้ครับไปตำแหน่งนี้1คัน2คัน3คันนะครับซุปคอนนะซุปคอนไปนะที่เหลือดักตรงนี้นะครับที่เหลือดักตรงนี้นะ โอเคพากันไป พากันไปเดี๋ยวผมจะไปดูลายนอก
ใหม่ต้องเข้าบ้านไหม
เข้าครับเข้าเข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยเข้าไปเลย <coughs> หนึ่ง
เนี่ย
โอเค60 TP
ฮัลโหล
2 3
ไม่มีใครได้ยินวะ
ฮัลโหล
ดีครับ
ว่าไงนะ
เขายึดปืนใหญ่นะเขายึดปืนใหญ่ไม่ต้องห่วง
ทำอะไรกันเอ่ย
แรง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคโอเค โอเค
อุ้ยเมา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 เดี๋ยวไปยิงเมาส์ดีกว่า
อืม ต่อเลือดเรื่อยๆต่อเลือดเรื่อยๆ ต่อเลือดเรื่อยๆ คนที่แคปก็คือ60 TP ผมจัดการเอง
โอ้ไม่มีใครออกไม่มีใครตอบ bye bye ถ้างั้น
ไหลพี่เทพ
เขากำลังยิงกันนะใจเย็นๆ
ตอบอยู่ดิ โอ้โห
เออ
มันกำลังจุดแบบกำลังเข้าจุดแล้วกำลังโฟกัสเลยว่าจะอะไรยังไง
<chuckles>
ใหญ่ศูนย์เด้นี่
มันเอาระเบิดกันเหรอ
โอ้โห60 TP พี่ใหม่พี่60 TP มันอยู่ฝั่งไหนนะ
อยู่ฝั่งพี่ อยู่ฝั่งพี่โอเคเดี๋ยวเขาจะ
ฝั่งพี่อะไรล่ะผมออกมาโดนเต็ม800เลยเนี่ย
เนี่ยเธอก็ไม่มันมี 2คันเดี๋ยวพี่เข้า
อ๋อ โดนปกติครับมันยิงทะลุประตูไปอะ
รถไม่พี่เฮ้ยปืนมันก็หนักเกิน เฮ้ยใครแหลมใครแหลมอ้าว60คันนี้มึงแหลมเหรอเดี๋ยว
รีบฆ่าเหลือคันเดียว
คอสดีมา
เฮ้ย
รีบฆ่าเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียว
ยิง
เอา
อา
ยิงไม่เข้า
เมาส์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 ว่าไง
<chuckles> มันแค่ไม่ได้หรอกพี่วางตำแหน่งมาหมดแล้วเออ
โอ้ยลูกทองหมดเว้ย
เมาส์เมาส์เหรอเมาส์เหรอเต็มเม็ดเต็มหน่วย
<chuckles> เออ ไปยิงไป 3,600 แล้วนะ
พี่ก็ยิงเมาส์ให้ผมหน่อยสิแหม่
ได้ ๆ ๆ ได้
แต่ยิงไป 36ใช่ไหม
เลยได้เลย เออ
พี่อะ300เองนะอยากจะคุย
อ้าวเหรอ
โอ้ศูนย์ผมศูนย์ damage นะพี่ยิงเมาส์ไม่ยิงเมาส์เด้งหมดเลยเมื่อกี้
4,500 แล้วนะ
อวดเหี้ยอะไรกัน
<chuckles>
ยิงใครไม่ได้เลยไม่มีใครเอา
เนี่ยแต่ละคนโอ้โห
เออ
ให้ยิง
เออ เธอไม่ นี่แหละเขาเรียกว่าแรงกระตุ้น แรงกระตุ้น ฟลุก ๆ <chuckles>
ยิงไปเยอะเดี๋ยวก็ชนะอย่างเงี้ย
เออ เออ <chuckles> โอเคๆ
เอ้ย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  กันวาง
รวมกันแล้วนะ รวมนะ
เอารถถังหนักด้วยกัน
โอเค
เอานะนี่คุมซุปคอน ไว้คันหนึ่งไหม
พี่ผมโดนรวบว่ะ มันจะมารวบหัวรวบหางผมแล้วว่ะ
ใครจะมารวบ
บอสน่ะเห็นไหมนะวิ่งมานะ
อ๋อ ยัง ฟอนต์มายิงพี่ เออ
ยิงพี่อะไรนี่ไงหันมาหาผมเนี่ย
เฮ้ยยังออก
หลบๆ
ปัดขำ
ๆ ๆ ๆ <chuckles> เป็นไปได้ก็รวบเลยนะครับ เป็นได้รวบเลย อืม โฟกัสรวบเลย รวบเลย ๆ คันไหนที่คนเดียวรีบเก็บเลย
ทิ้งไหวไหมทิ้ง
ให้ว่องให้ไว ให้ว่องให้ไว
วิ่งเดี๋ยวเข้าไปช่วยแล้วทิ้งแป๊บเดียวแป๊บหนึ่งพี่เข้าไปช่วยแล้ว
โอ้ เด้งเว้ย
เออ ทุกคนอีกคัน
โฟกัสคันอื่นเลยเดี๋ยวผม ลากอันนี้มาให้
ฟอร์บีอ่ะเอาฟอร์บีฟอร์บี
ฟอนบีไม่เป็นไร ผมเผชิญหน้าแล้วครับ อา ผมต่อให้ก่อนเลย 2 นัด 3 นัดไปเลย
ไอ้คันวังมันแม็กหนึ่งกี่นัดครับ
3 นัดครับคันนี้
สามพี่
3
ตามนัด
สามนัด
นัดครับ
มันโหลดนั่นน่ะมันวิ่งวนน่ะมันโหลดอยู่นั่น
หมดแล้วหมด
อา
น่ะ
มันหมดแล้ว
โอเค
โอ้รวยแล้วกูล
สวัสดีครับ
ูกทองล่อสมุดเลย
อะฮะ
อ้าวแล้วปืนจ่อน้อยด้วยคันวาง60 TP ชนอย่างเงี้ยยิงไม่เข้าดิมึง
โอเค
เฮ้ยยังดีนะได้มา2,000เฮ้ย damage
<chuckles>
หมดลูกกระสุน
จะไม่ได้แล้ว damage อ่ะ
<chuckles>
มองหน้ากับพิงก็เอาไงวะดีพิง
<chuckles>
พิงเปิดเลย
ไม่ คือเราไปกันไง ไปกันไว้ เขาเรียกว่าไป หยั่งเชิงไว้ก่อน คนที่เหลือก็อยู่ตำแหน่งยิงได้ก็ยิงไป
เมื่อกี้ไม่กล้าออกไงเพราะว่าฟอสมันอ้อมมาหาพี่ไงพี่ก็เลยต้องรอ
ไป ใช่ ใช่ครับ อา
พอมันออกมาปุ๊บโอ้ตายเลยจ้าวิ่งยาว
เออ ไปหยั่งเชิง ไปหยั่งเชิง
เอาพี่เทพพูดดิทีเนี้ยว่างแล้ว
ออกไปหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นมีคนออกไปเมื่อกี้
<chuckles> ไปแล้ว ไปแล้ว <chuckles> เออ <chuckles>
อันนี้ก็มาฮัลโหลฮัลโหลอย่างเดียวเลย
เออ เออ ไม่ถามสุขภาพสักคำเลยว่าเขาว่างหรือเปล่า <chuckles> เออ
ในห้องก็กำลังตึงเลยอันนี้ก็ฮัลโหลใหญ่เลย
เออ เออ ออกไปครับ ขนรถ ซุกซนไปก่อนครับ